ทุกข์ชาวบ้านวันนี้ พวกเรา ชาวหอมอขอ ได้รับความเดือดร้อน พวกเราหิวข้าวมากเลยครับ พวกเราอยากออกไปนอกมอ แต่เราออกไปไม่ได้เพราะป้ายนี้ สามสอง
ที่เราทำมาทั้งหมดนี้เพราะรัก จึงจับ
เราอยากกินข้าวหลังมอไหม อยาก เราอยากออกไปนอกมอไหม อยาก พวกเรา ขอให้ท่านผู้ใหญ่ มาช่วยดูแลด้วยครับ กับผม นายลีบูดี รายงานจากประตูทางออกยูเซ็นเตอร์
จากการร้องเรียนของนักศึกษามหาลัยขอนแก่น เรื่องการไม่ได้รับประทานอาหาร ส่วนโซนหลังมอ ทางราชการได้แก้ปัญหาตรงนี้ โดยการจัดสรรงบประมาณจัดซื้อหมวกกันน็อกเพื่อแจกแก่นักศึกษาที่ต้องการ
พวกเรา ขอขอบคุณ ท่านผู้ใหญ่เป็นอย่างมาก ที่แจกหมวกกันน็อกให้กับพวกเรา ต่อไปนี้ พวกเรา จะได้ไปกินข้าวหลังมอกันแล้วไปกันเถอะพวกเรา
ที่มันก็เพื่อน